ก้อย ดรีม กลั้นน้ำตาไม่ไหว นางเอกดัง เล่าจุดเฟลไร้งานละคร สอง ปี อีกหนึ่งนางเอกสาวชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยอย่างพิม พิมประภา ที่เราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านผ่านจอแก้ว แต่กว่าจะมีวันนี้เธอเคยเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดเมื่อไร้งานในวงการบันเทิง สอง ปี จนท้อใจคิดจะออกจากวงการค่ะ โดยเธอได้เปิดใจเล่าผ่านรายการยังไงไหนเล่า อี พี ที่ หกสิบห้า ค่ะ ซึ่งเธอก็เล่าทั้งน้ำตาคลอเสียงสั่นเครือบอกว่าอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปี เล่นละครเรื่องแรก เจ็ด ขวบ ถามถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เฟลกับสายงานนี้คือบ่อยมาก ไม่มีงานเลย สอง ปี เป็นช่วงที่ตนหาเหตุผลในความคิดของตัวเองไม่ได้ ทุกครั้งเราจะมองตัวเราก่อนว่าเราทำอะไรพลาดไป แต่ตอนนั้นเหมือนละครเรื่องนั้น feedback ตนดีมาก มียอด follow เพิ่มขึ้น มีแฟนคลับเพิ่มขึ้น มีแฟนคลับที่จีน รู้สึกทุกอย่างกำลังไปในทางที่ดีมากๆแล้ว แต่อยู่ดีๆ ก็ไม่มีงานเลย สอง ปี ถ้าเรตติ้งไม่ดีหรือละครการเล่นไม่ดีก็ต้องรู้แล้ว แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไร คนนั้นคนนี้มีงานเต็มเลย ทำไมเราถึงไม่มี พูดทีไรก็ร้องไห้ คือเราไม่ได้ข้อสรุปอะไรเลย แต่ง่ายๆก็คือเขาไม่เลือกเราแหละ แต่ก็ยอมรับว่า สอง ปีนั้นทำให้ได้ทบทวนและมองว่าตัวเองขาดอะไรไปบ้าง จนได้รับโอกาส บอกเลยค่ะว่าการเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอในครั้งนี้ทำเอาพิธีกรถึงกับน้ำตาไหลไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ